หนูมานะคะ
คุณลุงครับ คุณลุงไม่เป็นไรแล้วนะครับ คุณลุงปลอดภัยแล้วครับ
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
นี่คุณไปไหนมาเนี่ย คุณรู้ไหม เมื่อกี้คุณลุงก็เกือบโดนรถชน
เออ ฉันออกไปคุยโทรศัพท์แป๊บเดียวเองค่ะ
คุณ ทีหลังก็ระวังหน่อยนะครับ
ค่ะ ฉันจะระวังให้มากกว่านี้ ขอบคุณนะคะ ข้าวมาแล้วค่ะ
เดี๋ยวหนูป้อนข้าวพ่อเองนะคะ นี่แกคิดจะทำอะไรของแก
นี่มันเกิดอะไรขึ้น
ก็นางพยาบาลที่พี่จ้างมาสิคะ ฉันบอกพี่แล้วใช่ไหมว่าให้ไล่มันออก แต่พี่ก็ไม่ฟัง
ออน เกิดอะไรขึ้นหรอ
เออ
ไล่มันออกไปเลยค่ะ
คุณใจเย็นก่อนนะ ออน เกิดอะไรขึ้นหรอ
คุณหลงคะ คือคุณ
แกหุบปากของแกเดี๋ยวนี้เลยนะ แกคิดจะใส่ร้ายฉันใช่ไหม ทำชั่ว รีบจะโยนความผิดให้คนอื่นอีก แกนี่มันเลวจริงๆเลย พี่หลง ถ้าพี่ไม่ไล่นางนี่ออก เราสองคนหย่ากัน
เชอ เชอเดี๋ยวก่อน ออน เดี๋ยวฝากดูแลพ่อด้วยนะ เชอ
ค่ะ
เชอ เชอรี่ เชอรี่ คุณรอผมก่อน
คุณครับ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
เชอรี่ คุณเป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมเธอต้องหนีพี่แบบนี้ด้วยล่ะ
ก็พี่ไม่ฟังฉันเลย ฉันบอกให้พี่ไล่นางพยาบาลนั่นออก แต่พี่ก็ไม่ไล่ พี่จะรอให้มันทำลายพ่อพี่ก่อนเหรอ พี่ถึงจะไล่มันออก
เชอ เชอฟังพี่ก่อนนะ ที่พี่ทำแบบนั้นอ่ะ เพราะพี่มีเหตุผลของพี่
เหตุผลอะไรของพี่ ตอนเนี้ย คนอื่นเขามองว่าพี่โง่ เพราะพี่ไม่ไล่นางพยาบาลนั่นออก
พี่รู้ แต่สิ่งที่พี่ทำไปเนี่ย เพราะพี่อยากให้โอกาสเขา เพราะพี่คิดว่าสักวันหนึ่งเขาจะกลับตัวกลับใจได้
พี่ให้โอกาสคนแบบนั้นเนี่ยนะ สมองพี่มีปัญหาหรือไง
เออ คุณเชอครับ คุณเชอใจเย็นก่อนนะครับ วันก่อน ผมเห็นพยาบาลคนนี้ เข็นรถคุณลุงไปกลางถนน ดีนะครับ ที่ผมเข้าไปช่วยไว้ทัน ไม่อย่างนั้นคุณลุงโดนรถชนแน่ๆเลยครับ
เห็นไหมพี่ พี่ได้ยินหรือยัง พี่ยามเขายังเห็นเลย ฉันว่านางพยาบาลมันจงใจพาพ่อไปกลางถนนเพื่อจะทำร้ายพ่อพี่ แบบนี้พี่ยังจะเก็บมันไว้อยู่หรอ ตอนเนี้ย คนเขาตีหน้าว่าพี่เป็นลูกอกตัญญูไปหมดแล้ว
เชอ เชอเดี๋ยวก่อน
คุณหลงคะ
ว่าไง มีเรื่องอะไรหรือเปล่า
คือ เรื่องทั้งหมดออนอธิบายได้นะคะ
คุณไม่ต้องอธิบายแล้ว เรื่องทั้งหมด ผมรู้หมดแล้ว ว่าคุณไม่ได้เป็นคนทำ แต่ภรรยาของผมต่างหาก ที่เป็นคนทำ
นี่ คุณหลงรู้เรื่องทั้งหมดแล้วเหรอคะ
จริงๆเรื่องเนี้ย ผมรู้มาโดยตลอด
ออนขอตัวไปรับสายก่อนนะคะ
โถ่เว้ย จะไปช่วยทำไมวะ
เขาทำร้ายคุณหลงกับคุณลุงขนาดนี้ แล้วทำไมคุณหลงถึงยังทนอยู่กับเขาล่ะคะ
ผมได้แต่ภาวนา ให้เขากลับตัวเป็นคนดีครับ แต่สุดท้ายแล้วเขาก็
ออนว่า คุณหลงต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะคะ
แกรู้ไหม ว่าฉันเฝ้ารอวันนี้มันนานแค่ไหน วันนี้ฉันจะฮุบสมบัติของแกทั้งหมด ลูกชายแกมันโง่ ที่ฉันยอมแต่งงานด้วย ก็เพราะว่าฉันเห็นมันมีพ่อเป็นง่อยแบบแกนี่ไง ฉันจะได้เอาทุกอย่างมาได้ง่าย ฉันบอกพี่หลงให้ทำตามฉันทุกอย่าง แต่พี่หลงดันไม่ทำตามที่ฉันบอก เพราะฉะนั้น ฉันจึงจำเป็น ที่จะต้องใช้วิธีนี้ เอามือของแกมา
คุณ
อะไรคะพี่หลง
คุณมีอะไรปิดบังผมหรือเปล่า
เปล่านี่คะ ทำไมพี่ถึงคิดแบบนี้ล่ะคะ
แล้วคุณซ่อนอะไรไว้ด้านหลัง
ไม่มีอะไรนะคะ ไม่มี
เอามาให้ผมเดี๋ยวนี้
ฉันบอกไม่มีก็ไม่มีไง
หยุดโกหกผมได้ละ นี่คุณปั๊มลายนิ้วมือพ่องั้นเหรอ
แล้วพี่จะให้ฉันทำยังไง ต้องรอให้พ่อพี่ตายก่อนเหรอ ฉันถึงจะได้สมบัติทั้งหมด และไหนจะนางพยาบาลนี่อีก ที่มาคอยขัดขวางแผนการของฉันตลอด พี่หลง เรากำลังจะมีความสุขกันแล้วนะ แล้วเราจะได้ไม่ต้องเลี้ยงดูพ่อพี่ไง พี่ตบฉันทำไมเนี่ย
นี่พ่อผมนะ คุณทำแบบนี้ได้ไง เราสองคนหย่ากันเถอะ พ่อ
คุณลุง
พ่อคิดว่าหลงจะเห็นแก่ผู้หญิงมากกว่าพ่อซะอีก นี่สำหรับแก ที่พยายามจะฆ่าฉัน
นี่คุณพ่อเดินได้เหรอคะ
ฉันไม่ได้พิการหรอก แค่แกล้งพิการและเป็นง่อย เพื่อพิสูจน์ว่าเธอจะคิดยังไงกับฉัน และฉันก็รู้แล้วว่าเธอเป็นคนยังไง เธอรีบออกจากบ้านฉันไป เธอออกไป ไม่งั้นฉันจะแจ้งตำรวจมาลากคอเธอ ออกไป
พ่อครับ ผมขอโทษนะครับ ผมขอโทษสำหรับทุกอย่าง ที่เกิดขึ้นนะครับพ่อ
ไม่เป็นไรหรอกลูก ผู้หญิงเร็วๆแบบนั้นปล่อยมันไป หนูออน ลุงขอบใจมากๆนะที่ดูแลลุงมาตลอด
ไม่เป็นไรค่ะ
เว้ยอะไรวะเนี่ย
คุณอันคุณนุ้ย เดี๋ยวคุณช่วยโปรเจกต์นี้ไปเสนอให้กับคุณหลงประธานมานั่งดูแชร์ให้ผมเลยนะ
ได้ค่ะท่านประธาน
เออคุณนุ้ย ถ้าคุณหลงเขาตกลงเซ็นสัญญาเนี่ยคุณรีบเตรียมเอกสารให้เขาเซ็นเลยนะ
ได้ค่ะท่านประธาน
หรือถ้าเกิดว่าเขายังไม่เซ็นเขาจะขอดูก่อนเนี่ยเดี๋ยวผมจะเข้าไปให้เขาเซ็นเอง
ได้ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นพวกเราสองคนขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะท่านประธาน
เออนี่อันบริษัทของคุณหลงเขาอ่ะมันต้องออกไปจากตรงนี้อีกไกลปะ
ก็ไม่
ขอโทษนะคะ คุณเป็นอะไรไหมคะ เจ็บตรงไหนหรือเปล่า
นี่อีแม่บ้าน ทำไมแกถึงได้ซุ่มซ่ามอย่างนี้เนี่ย บริษัทออกจะใหญ่โต ทำไมถึงจ้างแม่บ้านโง่ๆแบบนี้เนี่ย
อันใจเย็นๆก่อนสิ คุณแม่บ้านเขาไม่ได้ตั้งใจซะหน่อย อย่าไปว่าเขาเลย
นุ้ย แกมากับฉันแกก็ต้องเข้าข้างฉันสิ ไปเข้าข้างมาทำไม นี่ อีแม่บ้าน แกทำรองเท้าฉันเลอะ แกรู้ไหมว่ารองเท้าคู่นี้ของฉันมันราคาเท่าไหร่ ฉันจะบอกอะไรให้นะ ราคารองเท้าคู่นี้ของฉัน มันเท่ากับเงินเดือนปีหนึ่งของแกเลยนะ
เออ ฉันต้องขอโทษจริงๆนะคะ ฉันไม่ได้ตั้งใจอะค่ะ
จะว่าไปแกมันก็จนเนาะ คงไม่มีปัญญาได้ใส่รองเท้าแพงๆอย่างฉันได้หรอก แล้ว ห้องรับรองไปทางไหนล่ะ
เข้าไปข้างในซ้ายมือค่ะ
จะบ้าตาย วันนี้มันเป็นวันซวยเลยของกูวะเนี่ย ต้องมาเจอแม่บ้านแย่ๆอย่างแกเนี่ย อย่าลืมเอาน้ำมาเสิร์ฟพวกฉันด้วยนะ
ค่ะ
หลบไป
หนูต้องขอโทษแทนเพื่อนด้วยนะคะ ที่ทำนิสัยแย่ๆใส่คุณ ขอโทษนะคะ หนูขอตัวก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เนี่ยอีแม่บ้าน เวลามาเสิร์ฟน้ำเนี่ย เขาต้องคุกเข่าตั้งแต่ตรงนั้นแล้วค่อยๆคานมาตรงนี้มารยาทมีไหม โอ้นี่ ท่านประธานหลงเข้ามาหรือยังล่ะ
คุณหลงมาแล้วค่ะ คุณสองคนเข้าไปพบคุณหลงที่ห้องได้เลยนะคะ
เดี๋ยวก่อน เรื่องรองเท้าเมื่อกี้ฉันยังไม่จบ แกรู้ไหม ว่ารองเท้าคู่นี้ของฉันมันราคาเท่าไหร่ แต่แกทำรองเท้าของฉันเลอะไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้น แกก็ต้องทำความสะอาดให้ฉัน
คุณคะ คุณไม่ต้องทำหรอกนะคะ ผมต้องขอโทษแทนเพื่อนอีกครั้งด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เชิญนั่งก่อนสิครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณสองคนมาจากบริษัทสีเขียวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ พวกเราเอาโครงการมานำเสนอตามที่คุณเดียฝากมาค่ะ
ส่วนฉันเป็นฝ่ายเอกสารสัญญานะคะ นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ อ๋อ เออ เมื่อกี้ผมเห็นคุณเดินกระเพกกระเพก ใส่รองเท้าแค่ข้างเดียว ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณเหรอครับ คุณเป็นอะไรมากไหมครับ
ก็อีแม่บ้านหน้าบริษัทของคุณหลงยังไงล่ะคะ มันเดินยังไงของมันก็ไม่รู้ เดินมาชนฉัน มันซุ่มซ่ามค่ะ จนทำให้รองเท้าของฉันเนี่ยเลอะไปหมดแล้วค่ะ คุณหลงคะ คุณหลงเป็นถึงประธานบริษัทนะคะ ทำไมถึงจ้างแม่บ้านโง่ๆไม่มีการศึกษาแบบนี้เข้ามาทำงานล่ะคะ จ้างมันก็เปลืองเข้าสู่กระเป๋า
แม่บ้าน แม่บ้านมาจากไหน
นี่แหละค่ะ แม่บ้านคนนี้แหละค่ะ ที่ทำรองเท้าแพงๆของฉันเลอะ
คนนี้เหรอครับ ที่คุณบอกว่าเป็นแม่บ้าน
ใช่ค่ะ
เขาคือพี่สาวของผมเอง สัญญาให้ช่าง
กาแฟจ้า หลง
โหพี่ ผมไปชงเองก็ได้ครับ
ไม่เป็นไรหรอก พี่เห็นว่ามันสายแล้วหลงยังทำงานอยู่เลย พี่ก็เลยชงมาให้ เอ๊ะ ว่าแต่แม่บ้านหายไปไหนหมดแล้วเนี่ยไม่เห็นมีใครมาทำความสะอาดออฟฟิศเลย
อ๋อ คือแม่บ้านเขาขอลาอยู่นะครับ เห็นบอกว่าลูกชายเขาไม่สบาย เลยขอลาสัก2-3 วันนะครับ
ถึงว่าออฟฟิศถึงได้สกปรกขนาดนี้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ไปเป็นแม่บ้านทำความสะอาดให้นะ
โอ้ ไม่ต้องลำบากไปทำหรอกครับพี่ พี่พักผ่อนเถอะครับ ไว้แม่บ้านเขากลับมา แล้วค่อยให้เขาทำก็ได้ครับ
ไม่เป็นไรหรอกหลง พี่ก็อยู่เฉยๆไม่ได้ทำอะไร เวลาแขกไปใครมาจะได้ไม่อายเขา นะหลงนะ ให้พี่ไปทำเถอะ นะหลง ไปละ
นี่ พี่สาวของคุณหลงเหรอคะ
ใช่ครับ เขาไม่ใช่พี่สาวอย่างเดียวด้วยนะ แต่เขาเป็นประธานบริษัทที่นี่ ที่คุณยืนอยู่ตรงนี้
หลง พี่ว่า เราไม่น่าผู้หญิงคนนี้มาร่วมทำธุรกิจด้วยหรอก เพราะว่านิสัยเขาอะแย่มาก ขืนเราเอามาทำธุรกิจด้วยนะ บริษัทเราต้องเจ๊งแน่ๆ หรือไม่ก็ไม่เจริญหรอก
คุณหลงคะ
พอเลยครับ บริษัทผมจะไม่มีการเซ็นสัญญาร่วมธุรกิจกับพวกคุณอีก เชิญพวกคุณออกไปได้ละ เชิญครับ
ทำไงดีเนี่ย อดได้งานอีกแล้วเนี่ย
ฉันบอกแกแล้วใช่ไหมว่าให้ใจเย็นๆใจเย็นๆแกก็ไม่ฟังฉันอะ
กลับไป ท่านประธานต้องไล่ออกแน่ๆเลย แล้วจะทำยังไงดีเนี่ย
นั่นมันก็เรื่องของแกแล้ว